เรื่องเล่าเข้านอน ช่วง เรื่องจริงก่อนนอน สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสัตว์น้ำที่น่ารัก ฉลาด และน่าทึ่งอย่างนากกันนะคะ นากเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ พวกมันเป็นสมาชิกในวง Mustelidae ซึ่งรวมถึงเพื่อนๆ อย่างพังพอนและแบดเจอร์ด้วยค่ะ ทั่วโลกมีนากอยู่ 13 สายพันธุ์ แต่ในประเทศไทยของเรา พบนาก 4 ชนิดด้วยกัน ได้แก่ นากใหญ่ธรรมดา นากใหญ่ขนเรียบ นากเล็กเล็บสั้น และนากจมูกขน ซึ่งแต่ละชนิดก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่น่าสนใจค่ะ มาดูลักษณะทั่วไปของนากกันค่ะ นากมีรูปร่างเพรียวยาว ขนสั้นนุ่มและหนา ซึ่งช่วยเก็บความอบอุ่นและกันน้ำได้ดีมาก หัวของนากค่อนข้างแบน มีหูเล็กๆ ที่สามารถปิดได้เวลาดำน้ำ จมูกและปากของนากอยู่ในระดับเดียวกัน ทำให้หายใจได้สะดวกขณะลอยตัวในน้ำ ที่น่าสนใจมากๆ คือเท้าของนากค่ะ เท้าหน้าของนากมีนิ้วที่ขยายออกได้ ช่วยในการจับสิ่งของและขุดหาอาหาร ส่วนเท้าหลังมีพังผืดระหว่างนิ้ว ทำให้ว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว นอกจากนี้ หางของนากยังแบนและแข็งแรง ใช้เป็นหางเสือในการบังคับทิศทางขณะว่ายน้ำด้วยค่ะ นากเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากค่ะ พวกมันมีสมองใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัว และมีความสามารถในการเรียนรู้และแก้ปัญหาที่น่าทึ่ง อย่างที่หลายท่านอาจเคยเห็น นากสามารถใช้เครื่องมืออย่างก้อนหินในการทุบเปลือกหอย หรือหอยเชนให้แตกเพื่อกินอาหารข้างในได้ นี่เป็นพฤติกรรมที่พบได้น้อยมากในสัตว์ชนิดอื่นๆค่ะ พูดถึงอาหารแล้ว นากเป็นสัตว์กินเนื้อค่ะ อาหารหลักของพวกมันคือปลา แต่ก็กินสัตว์น้ำอื่นๆ เช่น กุ้ง ปู และหอยด้วย บางครั้งอาจจับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ นก หรือสัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ กินเป็นอาหารได้เช่นกัน นากมีเมตาบอลิซึมสูงมาก ต้องกินอาหารประมาณ 15-25% ของน้ำหนักตัวต่อวันเลยทีเดียวค่ะ นากมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศทางน้ำค่ะ ในฐานะผู้ล่าระดับบนสุดของห่วงโซ่อาหาร พวกมันช่วยควบคุมประชากรของเหยื่อ โดยเฉพาะปลา ทำให้เกิดสมดุลในแหล่งน้ำ นอกจากนี้ การปรากฏตัวของนากยังเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของแหล่งน้ำได้ด้วย เพราะนากต้องการน้ำที่สะอาดและอุดมสมบูรณ์ในการดำรงชีวิต ชีวิตทางสังคมของนากก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ นากเป็นสัตว์สังคม มักอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ เรียกว่าฝูง หรือครอบครัว นากสื่อสารกันด้วยเสียงร้อง ท่าทาง และกลิ่น พวกมันมีต่อมกลิ่นพิเศษที่ใช้ทำเครื่องหมายอาณาเขต และสื่อสารกับนากตัวอื่นๆ เรื่องการสืบพันธุ์ นากตัวเมียจะตั้งท้องนาน 60-86 วัน แล้วออกลูกครั้งละ 1-5 ตัว ลูกนากเกิดมาตาบอดและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แม่นากจะดูแลลูกอย่างใกล้ชิด เป็นเวลาหลายเดือน สอนทักษะการว่ายน้ำและการล่าเหยื่อ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่น่าเสียดายที่ปัจจุบัน นากกำลังเผชิญกับภัยคุกคามหลายอย่างค่ะ การสูญเสียและเสื่อมโทรมของแหล่งที่อยู่อาศัย มลพิษทางน้ำ การล่าเพื่อเอาขน และการจับมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง ล้วนส่งผลกระทบต่อประชากรนากทั่วโลก ในประเทศไทย นากทุกชนิดจัดอยู่ในสถานภาพใกล้ถูกคุกคาม และได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายค่ะ แต่เราทุกคนสามารถช่วยอนุรักษ์นากได้ค่ะ ด้วยการ ลดการใช้พลาสติก และกำจัดขยะอย่างถูกวิธี เพื่อลดมลพิษในแหล่งน้ำ ประหยัดน้ำ และไม่ทิ้งสารเคมีลงแหล่งน้ำ สนับสนุนองค์กรที่ทำงานด้านการอนุรักษ์นากและสัตว์น้ำ ให้ความรู้และสร้างความตระหนักเกี่ยวกับความสำคัญของนากแก่คนรอบข้าง หากพบเห็นการล่าหรือค้านากอย่างผิดกฎหมาย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทันที นากเป็นสัตว์ที่น่ารัก ฉลาด และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศ การปกป้องพวกมันไม่เพียงแต่ช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ แต่ยังเป็นการปกป้องแหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อมของเราเองด้วยค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินจากเรื่องราวของนากในวันนี้นะคะ ถ้ามีโอกาส ลองสังเกตดูนากในธรรมชาติหรือในสวนสัตว์ดูนะคะ รับรองว่าความน่ารักและความฉลาดของพวกมันจะทำให้คุณหลงรักอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าเข้านอน ทางช่องยังมีเรื่องอื่นๆ ให้เลือกฟังกันอีกนะคะ ลองคลิกเข้าไปดู แล้วเลือกชมได้เลยนะคะ อยากฟังเรื่องแบบไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ